คนนี่คือภาพที่เขาวาดใหม่ส่วนนี้เป็นการเปิดปราณของน้องนะ เป็นปราณจันทราแต่คนละแบบของโคชิโบ มาบอกชื่อท่าของปราณจันทราการปราณจันทราเป็นท่าที่หนึ่ง จันทรา จันทราปราณจันทราเป็นท่าที่สองจันทราเสี้ยวปราณจันทราเป็นท่าที่สามระลงระบำจันทรา ปราณจันทราบนท่าที่สี่ ระบำจันทราเสี้ยวปราณจันทราบนท่า ห้าพัฒนาการจันทราปราณจันทราบนท่าที่หก ความสว่างของจันทราปราณจันทราบนท่าที่เจ็ด ปราณจันทราท่าไม้ตายบนท่าที่เจ็ด ความพิโรธของจันทราปราณจันทรา ท่าก็บนท่าไม้ตายท่าที่แปด จันทราสีเลือด ก็ประมาณ8กว่าบนท่าทุกคน จันทราของน้อง น้องนะ <coughs> ตอนนี้เสียงจะหายแล้ว แล้วนี่คือเป็น take สองนะ take one เกิดการผิดพลาด ประมาณหนึ่งประการ <laughs> แต่นะทุกคนคือมันตัดจบไปเองอะ บางทีที่ใช้อันที่ถ่ายเนี่ยมันก็เผลอตัดจบนิ้วเผลอตัดจบเองนะทุกคน ก็แค่นี้แหละ เมื่อ แค่นี้แหละทุกคนบาย <coughs>